สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเคล็ดลับสุขภาพจะมานำเสนอ แปด ผลไม้พรีไบโอติกสูง ขับถ่ายดี ผิวผ่องใส พรีไบโอติกกลายเป็นเทรนด์สุขภาพที่ได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเราสามารถหาทานได้จากธรรมชาติ วันนี้เราเลยขอพาไปรู้จักผลไม้พรีไบโอติกสูง ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการส่งเสริมสุขภาพลำไส้ที่ดี ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกัน และอาจส่งผลดีต่อสุขภาพในด้านอื่นๆ อีกมากมายค่ะ เพราะผลไม้ไม่ได้มีดีแค่รสชาติอร่อย และวิตามินเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งของใยอาหารที่จุลินทรีย์ดีกับลำไส้ เราสามารถเสริมได้ง่ายๆ ด้วยการทานอาหารที่มีประโยชน์ อย่างผลไม้ที่มีพรีไบโอติกสูง เพื่อชีวิตที่สดใสกว่าเดิมกันค่ะ หนึ่ง กล้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้วยดิบหรือกล้วยห่าม จัดเป็นผลไม้ที่มีพรีไบโอติกสูง เพราะมีปริมาณอินูลินสูง ซึ่งเป็นใยอาหารละลายน้ำที่ไม่ถูกย่อยในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็ก แต่จะเดินทางไปยังลำไส้ใหญ่ จึงเป็นอาหารชั้นดีของแบคทีเรียดี ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของเยื่อบุลำไส้ ลดการอักเสบ และช่วยป้องกันมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้อีกด้วยค่ะ สอง แอปเปิล การบริโภคแอปเปิลเป็นประจำ สามารถช่วยเพิ่มความหลากหลายของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในลำไส้ ช่วยปรับปรุงการทำงานของลำไส้ให้ดีขึ้น ทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดี และช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เพราะใยอาหารในแอปเปิลช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลได้อีกด้วยค่ะ สาม น้อยหน่า น้อยหน่าเป็นผลไม้ที่มีใยอาหารสูง เมื่อเทียบกับผลไม้หลายชนิด ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของพรีไบโอติก โดยปริมาณใยอาหารสูงมีความสำคัญ เพราะเป็นอาหารโดยตรงของแบคทีเรียพรีไบโอติก ช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของแบคทีเรียดีในลำไส้ นอกจากใยอาหารแล้ว น้อยหน่ายังมีสารต้านอนุมูลอิสระอื่น ๆ ที่อาจมีผลทางอ้อมในการปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ได้อีกด้วยค่ะ สี่ แตงโม แตงโมเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของปริมาณน้ำและสารอาหารต่างๆ เช่นไลโคปีน วิตามินซี และวิตามิน เอ นอกจากนี้แตงโมยังมีใยอาหาร ซึ่งมีพรีไบโอติกส์ที่ช่วยเลี้ยงแบคทีเรียดีในลำไส้ แต่ไม่ได้ระบุชนิดหรือปริมาณที่สูงนัก ห้า มะม่วง มะม่วงมีใยอาหารสูง ช่วยในการขับถ่าย ป้องกันอาการท้องผูก มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ซึ่งส่งผลดีต่อสุขภาพลำไส้ในระยะยาว และมีวิตามิน แร่ธาตุหลายชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวม ดีต่อระบบทางเดินอาหาร หก ทับทิม ทับทิมมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย และมีใยอาหารซึ่งเป็นอาหารของพรีไบโอติกส์ แต่โดยทั่วไปแล้ว ทับทิมอาจไม่ได้เป็นผลไม้ที่มีพรีไบโอติกส์สูง เมื่อเทียบกับผลไม้บางชนิด จึงควรทานควบคู่ไปกับอาหารที่มีโปรไบโอติกส์ เช่น โยเกิร์ต และอาหารหมักดอง เพื่อเสริมสร้างสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ให้ดียิ่งขึ้นค่ะ เจ็ด มะละกอ มะละกอเป็นผลไม้ที่มีพรีไบโอติก มีใยอาหาร ดีต่อระบบการขับถ่าย ป้องกันอาการท้องผูก และช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของแบคทีเรียดีในลำไส้ แปด ส้ม ส้มมีใยอาหารในปริมาณที่พอสมควร ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยส่งเสริมสุขภาพลำไส้ เพราะใยอาหารเหล่านี้สามารถเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในลำไส้ได้ และช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตของแบคทีเรียดีในลำไส้ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง อย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆ จากเรานะคะ